วัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลโก้ไดโนเสาร์ ซึ่งเบื้องหลังก็จะเป็นที่ที่ผมอยู่ผมจะกระโดดให้ดู โคตรอันจัสเลย เดี๋ยวผมกระโดดใหม่นะ วันนี้ไม่ใช่คลิปนะ วันนี้จะมารีวิว เดโนเสาร์นิ้วแล้วก็เลโก้ไดโนเสาร์ custom
ที่ไหนครับไกล
อย่างแรกก็คือ แชร์ ผมมีเต่าด้วยเดี๋ยวค่อยรีวิวไทย ตัวแรกที่ผมจะมาคือตุ้งตุ้งตุ้งผมไว้ตัดตรงนี้ครับเดี๋ยวก่อนนี่ มา
แล้วผมวิ่งลงมาเสร็จ
เจ้าส
ผม
ไปโนเสาร์รักเป็นไดโนเสาร์น้ำนิ้วนะครับผม
ซ้อน
อ่าจริงๆผมมีสองตัวนะแต่ผมเอา ไอตัวนี้มันมีชื่อมันมีชื่อว่าเจ้า โกนาตาใช่ชื่อว่าเจ้าบินบินอันนี้มันชื่อว่า เออเจ้าแบนมันจะไม่มีตุ่มตรงนี้ส่วนตรงนี้จะมี เนี่ยจะมีส่วน ส่วนตัวนี้จะไม่มี ผมไม่ค่อยเห็นหน้าเลยผมว่า โอ้ยเออแหละเอ้ย เปิดหล่นแล้ว อ่าสองตัวเลยนะครับก็ ต่อไปตัวที่ผมต่อไปคือ อินโดมินัสเล็กนะครับ เป็นไดโนเสาร์ไฮบริดนะครับผมอาร์ตด้วย เนี่ย โอเคผมก็เคยรู้แค่แค่มัน
ระวังโทรศัพท์ตกนะ
แค่ตกนะ ต่อไปตัวต่อไปก็คือ ตาเล็กซี่เนาะผม เหมือนแค่ผมก็ทำฟันใหม่ว่าผมฟันนี้ฟันนี้มันขาดออกไป แล้วมันก็ดูสวยกว่านี้ นี่ ซึ่งรายละเอียดที่ผมทำก็มีสีตรงนี้แต่สีเหลืองข้างบนก็เป็นสีนี้ ในปากผมก็ทำให้กลายเป็นสีชมพูเลยเพราะว่าเขาก็มีลิ้นด้วยแล้วก็คือซุกซอกมุมผมนั้นหมดเลยนะ ก็ นี่นะผมตัวต่อไปเป็นตัวที่ใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเป็นเลโก้ ตัว เอา ตัวนี้ก่อนกันแล้วตัวค่อยเอาตัวนี้ เดี๋ยวก่อนมันนี่ครับใหญ่ มากมากว่าจะไม่เห็นนะเพราะมันใหญ่มาก จะมาทำแบบนี้กันนี่ ไม่เห็นตรงหน้านะคะแล้วก็มันจะใหญ่ ตาปากได้ตัวนี้เป็นสไปโนผมยังไม่ทำเสร็จเดี๋ยวก็มาดูก่อน ตรงนี้ ผมทำมือแบบนี้เป็น
เอาเสร็จแล้ว
ผมทำหงอนปากตรงนี้ โอเคแล้วทีนี้ก็ลงตามพี่คนนั้นเลยครับแต่ผมไม่บอกทิ้งลิงก์หรอก เอาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยว แต่ว่า คุณก็พิมพ์ตามเองนะครับผม เพราะว่า คลิปของมัน อืมและ ตัวสุดท้ายนั่นก็คือกล่อง มา ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ ตัวก็คือ คาโบโซรัส มันชื่อว่าสเปเกิลนี่ครับ ผมแต่ผมก็ทำสีใหม่นี่เป็นสีน้ำตาลเพราะผมมองตัวสีน้ำตาล ฟันก็ใช้คอกรีต อ่าแล้วสิ่งสุดเดี๋ยวผมขอต่อ
ไม่เกี่ยวกับหน้าแต่ยาว
เอ้า
ใช้น้ำยา
เอาพี่ทุกคนขอเวลา สิ่งสุดท้ายก็เต่า
ติดปัญญา
จะกล้องอ่ะ
อาบน้ำไปแปรงฟันไปปากจะได้ไม่ว่า
นี่ เต่ากันนะถ้าคลิปนี้ มาปิดตัวกันด้วยตีโนด ฟานซิคาโนซิเอโกนา นี่เป็นสุดท้ายของผมเอง ฮะ
ลองดูมั้ง
แล้วอย่างสุดท้ายแล้วก็การ
มันจะเป็น
ทุกนั้นนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้เป็นตัวแปลกๆนะ ก็แค่นี้คลิปก็ไม่อะไรมากก็ แค่นี้ครับจบแล้ว